สวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทช่อง YouTube โทรไลน์อยู่ด้านบนนะคะ สนใจกระเป๋าไหมรหัส Q1 ค่ะ ด้านล่างจะเป็นยกดอกเม็ดพริกไทยสีน้ำเงิน ด้านบนจะเป็นมัดหมี่ ความสูงอยู่ที่ 7 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 10 นิ้ว กว้าง 4 นิ้ว สายยาวนะคะ วัดแล้ว <laughs> 10 นิ้วเด้อค่ะเด้อ เว้าผิดเว้าถูกนะคะ 600 บาท ส่งฟรีทั่วไทย สนใจทักโทร ID ไลน์มาได้เลย ช่วงนี้อวบอันสรันเดอร์ค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ขนาดทานเจแล้วนะคะ อาหารเจสุรินทร์อร่อยมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสนใจขายแต่ 8 ถึง 10 เป็นต้นไป ใครเห็นก่อนได้ก่อน เหลือใบเดียวสำหรับผ้าไหมทรงนี้นะคะ สวยงามค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหม มัดหมี่สีสันสดใส เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ มีใบเดียวนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ แฟนคลับทั่วไทยที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทจ้ะ ช่วงนี้จะเป็นกระเป๋าไหม เผื่อว่าคุณผู้ชมที่อยากได้กระเป๋าไหมนะคะ 17 ตุลาคมนี้ออกพรรษาแล้วใช้กระเป๋าไหมไปงานมงคลกฐินได้เลยค่ะ ราคาเบาๆ สีเบจค่ะ รหัส Q2 เป็นสีธรรมชาตินะ ทอยกดอกลูกแก้วแล้วก็มาตัดเป็นกระเป๋าไหม ราคาจับต้องได้จ้ะ สูง 7 นิ้ว ยาว 8.5 นิ้ว กว้างประมาณ 4.2 นิ้ว ราคา 1,250 บาท ส่งฟรีทั่วไทยนี่ค่ะ จับม้วนแบบนี้ก็ได้ เลื่อนได้ค่ะ นางแบบคือไกด์แคท <laughs> ไกด์แพท ช่วงนี้อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ อร่อยมากเลยค่ะ อาหารเจ ปกติอาหารเจมันสิบ่อ้วน อันนี้โอ้หลายค่ะ หลายจานเบิ้ลค่ะ เพราะฉะนั้นสนใจทักโทร ID ไลน์มาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ถ่ายให้ดูนะคะ สีมันจะเป็นลักษณะแบบการแต่ทำยาก สนใจเห็นก่อน รับก่อนได้เลยนะจ้า สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพท กระเป๋าไหมทรงมะเฟืองค่ะ มันไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าทำเหลี่ยมยากมากเลย แล้วก็ทำด้านบนเป็นกระดุมค่ะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย สีบานเย็น 680 บาท ส่งฟรีทั่วไทย นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ สำหรับท่านที่อยากจะได้กระเป๋าไหมใส่ไป นี่แหละค่ะ แขวนแบบนี้ใส่ที่แขนนะจ๊ะ ช่วงนี้นางแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างค่ะคุณผู้ชมค่ะ กระเป๋าไหมนี้ไกด์แพทลืมวัดเด้อค่ะเด้อ ใบไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ น่ารักน่ารัก สนใจทักโทร ID ไลน์มาได้เลยสำหรับรหัส Q3 จ้า เห็นก่อนได้ก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทช่อง YouTube เป็นกระเป๋าไหมทรงมะเฟือง นึกถึงมะเฟืองนะคะ ที่มันเปรี้ยวๆไง รหัส Q4 เป็นทรงที่ทำยากมากๆเลย ราคา 680 บาท ส่งฟรีทั่วไทย นี่ค่ะ ทรงแบบนี้เลยมะเฟือง แล้วก็รหัส Q3 มื้อนี้นี่เว้าบ่ค่อยถูกเด้อ คุณผู้ชม คุณผู้ฟัง สิเว้าลาวหรือสิเว้าไทย นี่ค่ะ ด้านในเป็นติดกระดุมแบบนี้นะคะ แล้วเปิดออกมาก็จะใส่ของได้ เป็นใส่กระเป๋าสตางค์ ใส่โทรศัพท์มือถือ ไปงานกฐินในเดือนนี้ละค่ะ กลางเดือนนี้จ้า ค่ะ และปิดท้ายด้วยผ้าไหมสีพื้นหลากสีมากมาย อยู่บนเหนือศีรษะไกด์แพทนะคะ แล้วก็ผ้าไหมทอยกดอกก็เหมือนกันค่ะ มีมากมายหลายสีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนี่ค่ะ เป็นผ้าไหมทอยกดอกเม็ดละ 700 บาทค่ะ และถ้าสนใจผ้าไหมสีพื้น หลากสีมากมายแบบนี้เม็ดละ 550 ขายตลอดปี สนใจทักโทร ID Line มาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ